ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YODMANUT ยุคนี้ความเฟมินิสต์กำลังบูม ตัวละครเพศหญิงเริ่มมีบทบาทสำคัญในหลายๆสื่อ ทั้งเกม การ์ตูน และก็ภาพยนตร์ และในคลิปนี้ผมจะนำเสนอสองมนุษย์ยักษ์เพศหญิงที่เคยมีบทบาทในจักรวาลของอุลตร้าแมน จะมีใครกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ คนแรก เจ้าแม่อุลตร้า มีอีกชื่อว่าอุลตร้าวูแมนแมรี่ เธอเป็นแม่บุญธรรมของอุลตร้าแมนเอส และเป็นแม่แท้ๆของอุลตร้าแมนทาโร่ โดยเธอนั้นเป็นหัวหน้ากากบาทพยาบาลสีเงิน คอยรักษาเหล่านักรบอุลตร้าที่บาดเจ็บจากสงคราม มีความสูงอยู่ที่ สี่สิบ เมตร น้ำหนัก สามหมื่นสองพัน ตัน มีอายุ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปี ถิ่นกำเนิดคือดินแดนแห่งแสง เธอนั้นมีร่างมนุษย์ที่ชื่อว่าคุณป้ามิโดริ ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าแมนทาโร่ตอนที่หนึ่ง
あらあら、ひどい傷ね。
เจ้าแม่อุลตร้ามีบทบาทในการเลือกฮิงาชิโคทาโร่เป็นร่างสถิตให้กับอุลตร้าแมนทาโร่
番目の弟ウルトラマン太郎が今誕生する姿を見るがよい。
และเจ้าแม่อุลตร้านั้นมีความสามารถในการต่อสู้เล็กน้อย เธอมีลำแสงในการรักษา โดยใช้ชื่อว่าลำแสงมาเตอร์
マザー光線。
และมีท่าไม้ตายในการต่อสู้ โดยใช้ลำแสง Master Destruction ซึ่งเจ้าแม่อุลตร้าปรากฏตัวในอุลตร้าแมนทาโร่สามตอนด้วยกัน คือตอนที่หนึ่ง ตอนที่สาม และตอนที่สิบเก้า หลังจากนั้นเธอก็โผล่มาเป็นคาเมโอบ่อยครั้ง ทั้งในอุลตร้าแมนเลโอ ตอนที่สามสิบเก้า ในซีรีส์อุลตร้าแมนเมบิอุส เธอก็เป็นคนที่ทำให้ฮันเตอร์ไนท์ซึรุงิกลับมาเป็นอุลตร้าแมนฮิคาริดังเดิม ต่อมาในหนังโรง Mega Monster Battle Ultra Galaxy Legend The Movie เธอก็เป็นคนที่เข้าต่อสู้กับแบเรียล และก็โดนแช่แข็งไป อุลตร้าแมนซีโร่ The Movie เธอเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ส่งพลังให้ซีโร่ในการข้ามมิติในซีรีส์อุลตร้าแมนจีดเธอก็ปรากฏตัวในช่วงท้ายของซีรีส์ และล่าสุด อุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ The Absolute Conspiracy เธอก็ปรากฏตัวในองค์ที่สอง ช่วงสงคราม Ultimate War เธอเองก็มีบทบาทในการชนะสงครามครั้งนี้ และด้วยรูปลักษณ์ที่สง่างาม การเป็นผู้ให้ความรัก และคอยดูแลชาวอุลตร้าเสมอมา จึงได้รับสมญานามว่าเป็นเจ้าแม่อุลตร้านั่นเอง คนที่สอง ยูเรียน ยูเรียน ได้ชื่อว่าเป็นองค์หญิงแห่งนครแห่งแสง สูง สี่สิบเจ็ด เมตร น้ำหนัก สามหมื่นหกพัน ตัน มีอายุ เจ็ดพันแปดร้อย ปี ถิ่นกำเนิดคือนครแห่งแสง เธอปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าแมน แปดสิบ ตอนที่ สี่สิบสาม ซึ่งเธอมีร่างมนุษย์ในชื่อโฮชิเรียวโกะ ซึ่งในตอนที่ สี่สิบสาม เธอตั้งใจมาหายามาโตะ แต่เธอดันถูกจู่โจมโดยเอเลี่ยนกาลากาล่า ซึ่งทำให้เธอบาดเจ็บจนกลายเป็นร่างมนุษย์ และความจำเสื่อมไปช่วงหนึ่ง เธอได้เจอกับสมาชิก ยู จี เอ็ม ที่มีชื่อว่าเอมิโจอุโนะ และที่เธอความจำเสื่อม เธอก็ได้ให้กำไลของเธอให้กับเอมิจนคิงเกาตัน หัวหน้าของพวกกาลากาล่าเข้าใจผิด คิดว่าเอมิเป็นยูเลียน จากเหตุการณ์นั้นทำให้เอมิเสียชีวิตไป ตัวยูเลียนเองก็ได้เป็นสมาชิก ยู จี เอ็ม ตามสัญญาที่เธอได้ให้กับเอมิไว้ เธอก็ทำงานเป็นโอเปอเรเตอร์ของ ยู จี เอ็ม และเธอได้แปลงร่างเป็นยูเลียนในตอนที่ สี่สิบเก้า กับตอนสุดท้ายของซีรีส์ และหลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้โผล่มาอีกเลย จนเธอโผล่มาในหนังโรง Mega Monster Battle Ultra Galaxy Legend ซึ่งเธอออกมาต่อสู้เล็กน้อย และโดนแช่แข็งไป ต่อมาที่ Ultraman Zero The Movie เธอก็โผล่มาส่งพลังให้กับเซโร่เช่นกัน และในล่าสุดใน Ultra Galaxy Fight The Absolute Conspiracy เธอก็ถูกตามล่าโดย Absolute Tartarus และเธอก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่มีผลต่อแผนการของ Tartarus ยูเลียนนั้นจะแปลงร่างโดยกำไลของเธอที่มีชื่อว่า Bright Bracelet ซึ่งเธอนั้นจะชูขึ้นฟ้าและตะโกนคำว่ายูเลียน ยูเลียนมีท่าไม้ตายอยู่หนึ่งท่า คือ Serenity Shot ที่เธอนั้นไม่เคยใช้ให้เห็นเลย จนกระทั่งใน Ultra Galaxy Fight The Absolute Conspiracy เธอได้ใช้ท่านี้ในการกำจัดเซตตอนเคียงคู่กับ Ultra Woman Grijo ซึ่งชะตากรรมของเธอจะเป็นอย่างไร ก็ติดตามได้ใน Ultra Galaxy Fight ภาค สาม ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาที่เกี่ยวกับอุลตร้าแมน ก็กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ